โดยที่ค่าตัวบนค่าตัวล่างที่อยู่ตรงกลางนะคะ ค่าปกติจะอยู่ประมาณ 80 120 เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าสูงกว่านั้นถ้าขึ้น 130ถึง139 นี่ค่อนข้างสูง ส่วนเรื่องความดันนะคะ ก็เป็นอีกคุมหนึ่งที่อยากจะบอกเหมือนกันก็คือคุมเรื่องความดันให้อยู่หมัดนะ เพราะไม่งั้นเองเนี่ย ทั้งไตเอ่ยทั้งหัวใจเอ่ยก็จะทำงานหนักขึ้น ใครที่มีภาวะความดันสูงต่อเนื่องต้องระวังนะคะ ทุกบ้านนะคะ ถ้าใครที่อายุประมาณนี้เนาะ40 45 ที่บ้านมีคุณพ่อคุณแม่ด้วย แนะนำให้ซื้อเครื่องวัดความดันติดบ้านไว้ พยายามให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ วัดทุกเช้า แล้วก็จดไว้ด้วยก็จะดีนะคะสำหรับใครที่กินยาไขมันความดันอยู่ควรจะต้องวัดความดัน บางทีความดันขึ้นโดยไม่รู้ตัวเนี่ยก็จะเกิดอาการน็อกช็อกไปโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวนะ ดังนั้นใครมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน แนะนำต้องมีเครื่องวัดความดันนะคะ โดยที่ค่าตัวบนค่าตัวล่างที่อยู่ตรงกลางนะคะ ค่าปกติจะอยู่ประมาณ 80 120 เนาะแต่ถ้าเกิดว่าสูงกว่านั้นถ้าขึ้น 130ถึง139 นี่ค่อนข้างสูงแล้วนะ แล้วก็ถ้าสูงก็คือ 140ถึง159 นะคะ สูงมาก 160ถึง179 อันนี้กรณีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าความดันมันสูงจนแช่ไปนานๆเนี่ย มันทำให้หัวใจเราทำงานหนักนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ขึ้นไปถึง 180 นี่คืออยู่ในเกณฑ์อันตราย ก่อนวัดเนี่ยเราต้องนั่งสบายๆ สักประมาณ5นาที10นาทีแล้วค่อยวัดนะคะ ไม่ใช่แบบไปเดินมาแล้วก็มาวัดเนี่ยเราก็อาจจะสูงได้ และส่วนใหญ่นะ <laughs> ที่ลินเจอก็คือตรวจที่บ้านอีกอย่างหนึ่งแต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาลจะอีกอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าตื่นเต้นนะคะ หรือว่าบางทีเดินมาแล้วพยาบาลรีบวัดอะไรอย่างเงี้ยลืมนั่ง เพราะงั้นเราก็ต้องดูจุดนี้ด้วย อย่าเพิ่งตกใจไป อุ้ยทำไมที่บ้านวัดแบบไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย แล้วทำไมมาถึงโรงพยาบาลวัดเยอะ ดังนั้นถ้าที่บ้านต่ำกว่านี้ก็จะดีนะคะ เพราะไปที่โรงพยาบาลอาจจะสูงได้นะ ตื่นเต้นด้วย เจอคุณหมอด้วย ลุ้นด้วย เดินไกลด้วย รอนานด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เกิดส่งผลกับความดันทั้งหมด อารมณ์เสียนี่ก็มีผลนะคะ ดังนั้นต้องระวังไว้นะ